สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทิพย์สุดาต่างประโคน ประมงจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญของเราจัดเป็นจังหวัดขนาดเล็ก มีเจ็ดอำเภอ แต่เป็นจังหวัดที่มีความน่าสนใจมากค่ะ มีภารกิจด้านประมงที่มีความสำคัญ และเป็นโอกาสที่หน่วยงานกรมประมงของเราจะได้ใช้วิชาชีพในการนำมาส่งเสริม เพิ่มความอยู่ดีมีสุข เพิ่มปริมาณอาหารโปรตีนสัตว์น้ำแก่ประชาชนในพื้นที่ได้ค่ะ ในส่วนของสำนักงานประมงจังหวัดอำนาจเจริญ นอกจากจะเป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาคที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เป็นตัวแทนของกรมประมงแล้ว หน่วยงานของเรายังตระหนักเสมอว่าเราเป็นผู้รับผิดชอบภารกิจด้านประมงในจังหวัดที่มีความสำคัญยิ่ง โดยทีมสำนักงานประมงจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ขับเคลื่อนงานด้านประมงในจังหวัดตามวิสัยทัศน์และพันธกิจของกรมประมงและของจังหวัดอำนาจเจริญ ผนวกเข้ากับวิถีความเป็นอำนาจเจริญและบริบทในการประกอบอาชีพด้านประมง โดยให้ความสำคัญที่เป้าหมายเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง ดิฉันในฐานะผู้นำองค์กรหน่วยงานสำนักงานประมงจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมทีมข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ และหน่วยงาน เอฟ ซี ของจังหวัดอำนาจเจริญ ขอนำเสนอความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานของทีมอำนาจเจริญว่า เราได้ใช้ความรู้ความสามารถในการขับเคลื่อนภารกิจของกรมประมงให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรด้านประมงในจังหวัด อย่างเต็มกำลังความสามารถ รวมถึงการบูรณาการงานกับทางจังหวัด เพื่อสร้างงานสร้างชื่อเสียงที่ดีแก่กรมประมงเสมอมา สำหรับผลงานเด่นของเราคือความสำเร็จในทุกโครงการที่นำมาซึ่งการทำงานที่เป็น Smart Team ที่ทำให้ทุกมิติของภารกิจที่เรารับผิดชอบลุล่วงไปได้ด้วยดี ทั้งงานตามตัวชี้วัดของกรมประมงและของจังหวัดอำนาจเจริญ ผลงานและรางวัลเบื้องต้นที่เราได้รับก็คือเสียงชื่นชมจากเกษตรกรผู้ใช้บริการที่สะท้อนกลับมายังหน่วยงาน นอกจากนี้อีกหนึ่งผลงานที่เราได้รับโอกาสจากทางกลุ่มจังหวัดภายใต้การนำของผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ในการสนับสนุนงบประมาณของกลุ่มจังหวัดมาให้เราสร้างเสริมเพิ่มยกและพัฒนา งานด้านการประมงในจังหวัดดังนี้ สร้าง เราได้สร้างผลงานโครงการด้านประมงในจังหวัดเพื่อประโยชน์แก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ รายต่อปี เสริม เราได้เสริมศักยภาพการทำงานของทีมสำนักงานประมงจังหวัดอำนาจเจริญ นอกเหนือจากงบประมาณที่ได้รับจากกรมประมง เพิ่ม เป็นโอกาสที่เกษตรกรได้รับสิ่งดีๆเพิ่มขึ้น และมีจำนวนเกษตรกรเข้าสู่มาตรฐานทางด้านการประมงเพิ่มขึ้น ยก เราสามารถยกระดับความอยู่ดีมีสุขของเกษตรกรและส่งเสริมการรวมกลุ่ม เพื่อพัฒนาให้มีความเข้มแข็ง ไว้เป็นโอกาสที่ดีในการรองรับโครงการที่ดีต่อไปในอนาคตภายภาคหน้า และการพัฒนา การพัฒนาที่เราถือเป็นภารกิจที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เราให้ความสำคัญเรื่องการพัฒนา ซี เอ็ม ทั้งภายในและภายนอกองค์กร M Man ที่เกี่ยวกับบุคลากร หน่วยงานเราพยายามที่จะสร้าง Smart Officer เพื่อที่จะได้เป็น Leader สามารถนำ Smart Farmer ได้ต่อไป Money งบประมาณที่แสดงออกในภาพของงานและโครงการที่เราได้รับ หน่วยงานของเราพยายามขับเคลื่อนงานให้เป็น Smart Project เพื่อสร้างคุณค่าและประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง M Material และ M ที่เป็น Methodology หน่วยงานของเราพยายามที่จะใช้ทรัพยากรที่มีให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า และช่วยกันดูแลรักษาให้ใช้ยาวนานอย่างที่สุด ที่กล่าวมา ดิฉันในฐานะผู้นำองค์กร มีความเชื่อมั่นในทีม และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีม เพื่อการพัฒนาภารกิจด้านประมงในจังหวัดอำนาจเจริญไปด้วยกัน และจะดำรงไว้ ซึ่งการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ